ตัว เค มาสวยงามครับแล้วตัว เอ มาต่อครับจังหวะนี้ครับ วายมาแบบนี้โอ้โหเต็มกราฟครับ แปดพัน บาทครับแล้วยังมาต่ออีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมผู้ชมครับ
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
เอาละผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมกิเลนนะครับผมผู้ชมครับเกมกิเลนในค่าย พี จี นะมาวันนี้เรามากันในทุนห้าสิบบาทนะครับผมผู้ชมครับมาดูกันว่า วันนี้เนี่ยเราจะร่วงหรือเราจะรอดนะผู้ชมโอ้ยมา มาเริ่มกันเลยนะครับผมผู้ชมครับ โอเค มาตัว เจ มาครับสวยงามแล้วก็ยังไงจะวันนี้โอ้ยเรียบร้อยแล้ววายมาเต็มกราฟแบบนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับผมผู้ชมครับแล้วมาต่ออีกสี่สิบห้าบาทครับสวยงามโอเคมาผู้ชมกิเลนแม่งมาแล้วนะครับผมผู้ชมครับเปิดมาดอกแรกนะครับผมผู้ชมครับเข้าเงินรางวัล super mega มาครับสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับผมผู้ชมครับไปกันต่อครับจังหวะนี้โอ้ยไหลยาวๆเลยครับ นะ มาสวยงามครับแล้วก็ โอ้ไม่มาต่อเลยครับผมผู้ชมครับเอาจริงถ้าแตกมาไม่มีตัวคูณนี่เหมือนไม่ได้แตกนะ โอเค เอาจริงผมว่าเกมกิเลนมันต้องซื้อ feature ว่ะผู้ชมผมว่าหมุนนอกเกมก็ไม่คุ้มครับ ไปเดี๋ยวเราซื้อ feature ไปเลยละกันนะผมผู้ชมครับกับ bet สามบาทนะผมผู้ชมครับใน feature เกมกิเลนครับมาดูกันว่า มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะครับผม มาโอเคจังหวะนี้ครับผมรอแบบแบบนี้มานานแล้วครับคูณสามเนี่ยนะครับปกติมันจะไม่มาให้เราเลยนะไอ้คูณสามเนี่ย มาหมุนฟรีที่เหลืออีกหกรอบครับ ปกตินี่คูณสามนี่หายากมากนะครับ ปกติเนี่ยมันจะมาแค่คูณสองโอเค สวยงามครับบวกสปินมาอีกสองนะครับ เงินรางวัลที่เหลือครับ เงินเงินรางวัลที่อะไรการหมุนฟรีที่เหลือครับ เนี่ยเหลืออยู่หกรอบนะครับผม เงินรางวัลที่เหลือ อะไรของมึงวะเนี่ย มา แล้วก็มาต่ออีกครับจังหวะที่คูณสิบสามครับผมบอกเลยซื้อฟีเจอร์เกมนี้ยังไงก็คุ้มนะครับผมผู้ชมครับนะถ้ามันถ้ามันเข้าอะนะ มันไม่ไหลครับตัวคูณมันก็จะไม่ไหลเข้าไปด้วยครับแต่นี่แบบตัวคูณมันจะล็อกไว้ครับไหลแล้วมันจะล็อกไว้นะ ดูครับ bet ยี่สิบสองนะครับผมผู้ชมครับ bet bet ที่อะไรคูณยี่สิบสองอะไรของกูเนี่ย เออมาผู้ชมเงินรางวัล super mega ครับสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับผม มาไปกันต่อครับอีกสี่รอบครับยาวๆเราก็ขึ้นเป็นสามเอ็ดแล้วครับผม ปกตินี่คูณสี่สิบนี่อะไรมาก็ได้นะผมบอกก่อนนะครับ นี่แบบเห็นว่าตัวเคมาแค่แป๊บเดียวนะครับผมผู้ชมครับ แป๊บเดียวอะไรตัวเคมาแค่นิดเดียวนะครับ ในเลขสิบมา เลขสิบมาได้ อ่ากี่บาทยี่สิบสองบาทนะครับเลขสิบมาแบบเต็มกราฟเลยนะผู้ชมแต่อยู่ที่คูณสี่สิบครับ ถ้าเริ่มต้นคูณสามเดี๋ยวตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นไปทีละสามครับผมว่ามันก็ดีนะดีกว่าเราสุ่มได้คูณหนึ่งคูณสองครับ คือเอาง่ายๆเลย free spin น่ะเรามาลุ้นเอาในหน้า feature ได้ครับ สามพัน เข้ามาครับแล้วก็ยังไงเลขสิบ ไอ้หน้า spin เนี่ยเรามาลุ้นเอาใน feature ได้ครับเห็นปะเดี๋ยวมันก็จะบวกมาอีกหนึ่ง free spin ครับโอ้โหคูณห้าสองทำเป็นเล่นไปนะผู้ชม คูณห้าสิบห้าครับ อีกสองรอบถึงคูณหกสิบครับไม่รู้ว่ามันจะมาให้เราหรือเปล่านะมาคูณห้าแปดมาหรือเปล่า โอเคครับแล้วก็เรียบร้อยครับคูณหกสิบกิเลนคูณหกสิบเนี่ยผมผู้ชมครับ โอ้โห เงินรอ super mega ครับมาอีกสองรอบนะเพราะว่าตัวคูณเนี่ยเราไม่สามารถแบบมาดูในนี้ได้นะผมคูณหกสิบจะได้ไม่เข้าให้นะครับผม นะ ได้มา สี่พันสองร้อย บาทนะครับผมผู้ชมครับ ก็คือไอตัวตัวคูณอ่ะเราไปลุ้นในนั้นได้นะครับผมผู้ชมครับแต่ว่าไอ เขาเรียกว่าอะไรวะไอพวกตัว ไอพวก free spin น่ะเราไป ลุ้นจากนั้นได้นะครับผมผู้ชมครับแต่ว่าตัวคูณเนี่ยมันจะแจกตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่มีแบบไหลไปเจอตัวคูณอะไรมันไม่มีนะครับผมผู้ชมครับมา ต่อไปเราไปต่อกันที่ bet สิบบาทไปหกสิบบาทผมว่าได้นะ หกสิบบาท สี่พันห้าร้อยครับไม่ได้เราต้องเอา bet ห้าสิบบาทครับมา มาเริ่มซื้อกันเลยครับกับเกมกิเลนมาดูกันว่ารอบนี้มันจะมาให้เราหรือเปล่าครับ มาโอเคโอ้โหจังหวะนี้คูณสี่ครับ โอ้โหกิเลนคูณสี่ หกรอบครับผมบอกเลยว่าอันนี้หายากยิ่งกว่าคูณสามอีกนะครับผม นะ หกรอบนี่คือถ้าเรามั่นใจว่ามันเข้าชัวร์ๆมันก็คุ้มครับ ไหนเห็นปะ มันก็จะมาลุ้นสปินให้เราตรงนี้นะครับผม ถือว่าได้เลยนะผู้ชม โอ้โหเริ่มต้นครับ เริ่มต้นมาคูณหนึ่งคูณห้าคูณเก้าครับแล้วคูณสิบสามคูณสิบเจ็ดครับ โอเค มาต่อครับ ขอยาวๆครับขอยาวๆ งานนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ มา โอ้โห คูณสี่สิบไม่รอบก่อนนี่คูณหกสิบครับ ร้อยเจ็ดสิบเข้ามาแล้วก็โอ้โห มาต่อไหมขอละมาต่อเหอะจริงๆขาดทุนยับเลยครับ โอ้โห ไม่เข้านะครับผมผู้ชมครับนะได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ครับเราซื้อไปเท่าไหร่ เราซื้อไป สามพันเจ็ดร้อย ครับ โอเคเดี๋ยวผมขอหมุนนอกแล้วกันถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับผม หมุนนอกเป็นหนึ่งร้อยสักสิบรอบไปโอ้โหไม่เข้าเลยวะ ยากเลยครับงานหยาบเลยครับ จากที่มันจะได้ สี่พัน จริงๆเราควรถอนนะผู้ชมไม่เป็นไรครับ หนึ่งพันห้าร้อย ครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบ อะไรของมึงวะเนี่ย เออ นะผู้ชม โอ้โหไม่มีเข้าเลยครับ โอเคมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อย สองพันสี่ร้อย ครับแล้วยังมาต่ออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ แล้ว scatter นี่น่าจะอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวครับนะ โอเคขึ้นมา สี่พัน ก็ถือว่าดีอยู่ครับถือว่าได้อยู่นะ หรือเราจะซ้ำอีกรอบวะผู้ชมขอซ้ำอีกรอบหน่อยแล้วกันนะครับกับ bet หกสิบเอ้ย bet ห้าสิบเนี่ยครับผม สามพันเจ็ดร้อย ไปผู้ชม ผมขอซ้ำอีกรอบครับรอบนี้รอบสุดท้ายครับสัญญา นะครับเราก็คูณโอ้โหเสียดายครับไม่เป็นไรครับคูณสาม คูณสามถือว่าได้อยู่ครับแต่คูณสี่นี่หายากมากเลยนะผู้ชม เราเล่นเราหวังเราแค่ตัวคูณครับไอตัวไอตัว feature มันอะมันจะคล้ายๆพวกแปะครับคล้ายๆไอเกมแปะนะครับผม นะคล้ายๆพวกเกมแปะเกม คี โอ คือเราต้อง ลุ้นเอาตัวคูณมันอย่างเดียวครับเพราะว่าเกมแปะเกม พี โอ เนี่ยถ้าสมมติว่าตัวคูณไม่เข้าจริงๆอ่ะ มันแบบมันหมุนไปตกดำอะไรประมาณเนี้ยมันก็ไม่ได้ครับนะ หรือหรือเราจะแบบกดซื้อไปแล้วแล้วเราไม่กดลุ้นเลยมันก็ไม่ได้เหมือนกันครับอันนั้น มันน่าจะขาดทุนหรือเปล่า เราต้องเสี่ยงโชคอะครับมา อีกสองรอบครับอีกสองรอบ โอเคคูณสิบเก้าครับ สองพัน เข้ามา โอ้โห ห้าพัน บาทครับถือว่า ได้กำไรมาเยอะอยู่ครับ ไม่เป็นไร เงินรางวัลรวม ห้าพัน ครับมาเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ bet สองร้อยบาทไปเลยนะครับผมจงครับสิบรอบครับ สองพัน มาดูกันว่ามันจะมาให้เราหรือเปล่าครับตัว K มาสวยงามครับแล้วตัว A มาต่อครับจังหวะนี้ครับ Y มาแบบนี้โอ้โหเต็มกราฟครับ แปดพัน บาทครับแล้วยังมาต่ออีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมจงครับแล้วตัว Q มาต่อแบบนี้ scatter ครับเหลืออีกแค่หนึ่งตัวครับเหมือนจะใช้สี่ตัวนะโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราได้มาทั้งหมด แปดพันหกร้อย บาทนะครับผมจงครับเงินรางวัล mega โอเคเดี๋ยวเราหยุดเราเราพอแค่นี้ละกันนะครับผมจงครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกันด้วยนะครับกับเกมกิเลนในค่าย พี จี นะผู้ชมมันหมั่นไส้อยู่ผู้ชมขอ bet สี่ร้อยอีกสักรอบนี่ไง